ห้านาทีนะ
<laughs>
ห้านาทีนะ
อืม อันนี้ไว้ไหน โอเคครับ อืม สวย
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
พร้อมครับ
โอเค อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวาน
สนุกครับสนุก
แฟนมีตคู่ครั้งแรก เอาคอนเสิร์ต
<laughs> เรียกว่า
คอนเสิร์ต
อ่ะคอนเสิร์ตครั้งแรกคู่คู่กัน
เออเป็นคอนเสิร์ตเลยครับ ใช่ครับก็คอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของผมกับเฮียครับ ก็ชื่อเอ่อ ซี นุนิว Another Life Concert Presented by Lazada ครับ
อืม
ก็เมื่อวานจัดไปแล้ววันแรกครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองครับ ก็จริง จริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยผม อ่าผมกับเฮียแล้วก็ทางดูมันดีก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันครับว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่ขึ้นครับ แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเวลาที่ลงตัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าช่วงนี้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเวลาช่วงนี้แหละเหมาะสมที่สุดก็เลยเอาช่วงนี้ครับ
พูดถึงความรู้สึกเมื่อวานนะ
โหความรู้สึก อิ่มฟูมากครับผมเหมือนเค้กที่อบในไมโครเวฟแล้วฟูขึ้นมา <laughs> รู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy มากครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยแล้วก็เรารู้สึกเราเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ของงานคอนเสิร์ตของเรามากๆครับผม
อืมแต่ทั้งที่แบบว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แทบจะไม่มีเวลาซ้อมต้องเจียดเวลากันมากๆเลยเพราะต่างคนภารกิจเยอะมากช่วงที่ผ่านมา
ใช่
อืมก็
ใช่ครับ
ถ้าส่วนตัวผมมามีมีเวลาซ้อมอยู่ครับ แต่ว่าเฮียก็อาจจะมีเวลาน้อยกว่าหน่อย <laughs> เพราะว่า
เราก็ไปซ้อมที่อิตาลีครับผมก็มีซ้อมซ้อมบนเครื่องบินอะไรเงี้ยใช่เราก็ใช้ระยะเวลา
โอ้
balance ให้แบบให้ได้มากที่สุดครับผมก็ทำเต็มที่มากที่สุด
ซ้อมอะไรบนเครื่องบิน
ซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรครับ
<laughs> ตอนเราซ้อม
ซ้อมเต้นบนเครื่องบินเหรอ
เต้
แล้วเขาหลับอยู่เห็นเราเป็นเงา
<laughs> อยากอยากเห็นเลยอะว่า step เต้นบนเครื่องบินเป็นยังไง
ไม่ได้เต้นฮะซ้อมแค่ร้องครับผม
อืม ซึ่งพอเมื่อวานนี้แบบ feedback จากแฟนๆเป็นไงคะ
โหดีดี
ออกมาดีมากเลยครับ
ดีแบบ เกินคาดเหมือนกันครับทุกคนแบบว่าดีใจมากๆรู้สึกดีใจแทนแบบหลายๆทีมมากเพราะว่าหลายๆทีมแบบก็แบบตั้งใจแบบซ้อมมากแล้วก็เจียดเวลาซ้อมมาเหมือนกันครับผมเพราะว่าคิวเราในการซ้อมมันก็ยากต่อทุกทีมเพราะว่ามันมีหลาย process มากครับผมรู้สึกแบบภูมิใจกับทุกทีมมาก
อืม จริงๆไม่ได้มีไม่ได้ตื่นเต้นแค่ผมกับเฮียครับทีม
อืมอืม
ๆทุกทุกคนเลยฮะ
ทีมอื่นก็ตื่นเต้นครับกับพี่แดนเซอร์เขาก็ตื่นเต้นกับทีมดนตรีเขาก็ตื่นเต้นครับ
เมื่อวานแอบเห็นแบบหลายโชว์ก็โหมีการลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่พี่ออฟพี่ออฟแบบลงทุนแบบจัดหนักจัดเต็มมาก รู้สึกแบบว่าพี่ออฟก็แบบลงทุนทุ่มเทมากครับผมเราก็อยากทำสิ่งนั้นออกมาให้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้คนดูได้แบบรับการถ่ายทอดแบบ another Life ของสไตล์ของเราแบบแบบตัวเองให้ได้มากที่สุด
วาง concept ตอนแรกที่แบบวางไว้วางไว้ยังไงตอนแรก
ก็จริงๆคอนเซปต์เอ่อเริ่มคิดมาก็มาทางเอ่อ Another Life เลยครับเป็นแบบว่าเหมือนหยิบเรื่องที่อย่างผมกับเฮียในยุคในตอนปัจจุบันในตอนนี้ก็ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีโลกคู่ขนานโลกอื่นๆเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราสองคนจะอยู่ในแบบในภพไหนและโลกนั้นเราจะเป็นยังไงกันเราก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดครับแล้วก็หา part ที่แบบว่าอาจจะเป็น part มีทั้ง part ไอดอล part มาเฟีย part Adam and Eve ต่างๆก็จะเป็นโลกอีกโลกคู่ขนานโลกอื่นๆครับ
ใช่รู้สึกได้แบบมีสไตล์หลายสไตล์ได้แบบว่า
อืม
อืม
create หรือว่าการแต่งตัวได้เยอะรู้สึกสนุกมาก
อืม
ใช่ครับมันทำให้เราคิดโชว์ได้หลากหลายพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่าแต่ละ part ก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็เลยมาพร้อมกับ production ที่แบบโอ้โหสุดยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ
ยิ่ง
โอ้ยยิ่งยิ่งใหญ่จริงฮะยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ตอนแรกที่ตอนตอนที่ซ้อมที่ต้องขึ้นไปอยู่ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
สลิงหรือว่าเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ก็รู้สึกว่า
สลิง คู่นี้คงเกินสลิงกัน
ผมครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตผมฮะขึ้นสลิง
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ใช่ขึ้นสลิงครั้งแรกรู้สึกสนุกครับผม
พี่ พี่ซีไม่เคย อืม
ตอนหนูได้หนูได้ขึ้นแล้วแต่หนูก็ไม่ได้บินหนู
เออ
อืม
ขึ้นสูงใช่ไหม
ที่ผ่านมาหนูแค่ขึ้นอย่างนี้ยังไม่เคยแบบ
ยังไม่ได้เคลื่อนที่
ไม่เคยพอไปอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เคยบิน
ใช่แต่เฮลิคอปเตอร์สนุกดีครับผมรู้สึกสบายดีตอนซ้อมก็นั่งหลับได้เลย
<laughs> จริงๆใช่ครับจริงๆมันไม่ได้สูงขนาดนั้นครับ
วิวดีมากเห็นวิวทุกคนเลย
ไม่เพราะว่านุ้นนิวเคยบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบความหวาดเสียวแบบนี้อยู่
ความสูง
ชอบครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังรู้สึกว่ามันบินช้าไปเลยด้วยซ้ำ <laughs> มัน
ใช่ใช่ใช่
วัน
มันบิน
ใช่
นี้จะเพิ่มไหมขอเพิ่มเพิ่ม speed นิดนึง
จริงๆก็แอบคุยกันเดี๋ยวมาดูกันจริง
ไม่รู้เพิ่มไม่รู้เพิ่มได้หรือเปล่า
จริง จริงๆทางทางทีมเขาเป็นห่วงครับผมเขาแบบว่า
safety
เวลาทำอะไรอยากให้เรา safety ไว้ก่อน
อ่าอ่า
ใช่ครับ
เราก็บอกเฮ้ยพี่ไปเลยไปให้สุดไม่ยาก
ไม่พี่ซีต้องหันไปมองเมื่อกี้คนข้างๆคือคิดแล้วนะ
อืม
คิดว่าอยากเพิ่ม speed แล้วนะ
ชอบครับจริงๆผมชอบนะ
อยากอยากไปเหมือนหนังจีนนะเนอะหนูเนาะพุ่งไปแล้วแบบอืมแล้วผ้าก็จะปลิวไป
เออ
จริงๆเราอะอยากจะทำอยากจะแบบเอาให้สุดเลยแบบแบบพุ่งไปเลยเร็วๆแต่พี่เขาไม่ให้ครับ
เออ ใช่เขาบอก safety ไว้ก่อน
<laughs> พี่เขาบอก safety ก่อนครับ
อื แต่พอแบบบรรยากาศเมื่อวานก็
อบอุ่นมากอบอุ่นมากดีมาก
ดีมากเลยครับแล้วแบบ
อืม
แฟนๆก็โอ้ยก็ take action กันดี reaction กันดีมากๆเลยครับแบบตอนบาง part ก็ลุกขึ้นที่เราบอกว่าให้ทุกคนลุกขึ้นมาทุกคนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบมีบงด้วยบงทุกคนก็อุดหนุนบงกัน
อ่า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 
วงเป็นสีได้ด้วย
เยอะแยะเลยใช่ครับแล้วแบบเวลาที่เราเห็นบงเปลี่ยนสีไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยที่เขา control อยู่ครับมันสวยมากๆเลย
อย่างที่ก่อนหน้าเนี้ยเราก็คือจัดเป็นแบบ fan meet เดี่ยวเป็นคอนคอนเดี่ยวของแต่ละคนพอต้องมายืนอยู่บนเวทีคู่กันแล้วโฮทั้งคอนเสิร์ตอ่ะ เออความรู้สึกมันเป็นยังไง
รู้สึก หายเหงา รู้สึกว่าเราไม่ต้องโฮเวทีอยู่คนเดียว
เออ
เราก็พยายามแบบเป็นตัวเองมากที่สุดเป็นสไตล์ตัวเองครับผม
จะต้องคุยกันเยอะขึ้นไหมว่าแบบเราชอบแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะมันต้องแบบทำร่วมกัน
จริงๆมันจะมีแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยเข้าออกเงี้ยนอกนั้นก็ฟรีสไตล์เนาะหนูเนาะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็นะคิดว่าเต็มที่เหมือนเมื่อวานแน่นอนครับ
ใช่
อืมอย่างเมื่อวานก็คือติดอันทวิตเตอร์เทรนโลกเลยเนาะ X เทรนโลกเลยเนาะ
ใช
ก็
อันดั
่
แฟนๆแบบแฟนๆช่วยช่วยเล่นกันเยอะมากๆเลย
บหนึ่ง
โอ้โหก็หนูโชว์เซ็กซี่ขนาดนั้นดูท่องดูท่าแล้วตอนนี้หนูจิ้มลิ้มเงี้ย
ทั้งคนที่แบบ
คือจริงๆชุดสัมภาษณ์ไม่ควรเป็นชุดนี้มา
<laughs> อันนั้น
ฮะชุดไหนฮะ
ชุดสัมภาษณ์นุนิวต้องไม่ใช่ชุดนี้สิเมื่อวานอ่ะเออ
เลยเหรอครับ
เลยเหรอครับ
อันนั้นดูข้างในดีกว่า
เออ
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนมาตรงนี้มันจะเป็นน้องนิวอีกคนนึงครับ
เออมีหลาย part
มันจะเป็นน้องนิวอีก part หนึ่งครับ
<laughs> แล้ว part ไหน part จริง
part นี้สิ
อุ้ย
อ๋อ
<laughs> อันนั้นเป็นการแสดงครับ
แล้วเราพี่ซีชอบ part ไหน part นี้หรือ part นู้น
ฮะมาถึง
อ้าวก็เขามีหลาย part ชอบ part นี้หรือ
เฮ้ยในนั้นก็มีหลาย
part นู้น
part มากจริงๆมัน ชอบชอบ part นี้มากกว่าครับผมแต่ part นั้นก็รู้สึกว่า ด้วยความสมมติถ้าเราไม่ได้เป็นเราไปนั่งคนดูเราก็ชอบ part แบบโชว์ ที่หนูแบบว่ามี energy หรือว่ามีแบบว่า performance การโชว์ครับผมเรารู้สึกว่าหนูอยากเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเข้ามาคุยกับพี่อ๊อฟตอนแรกเอออยากเป็นไอดอลอยากเต้นอยากนี่ไง
เออ
แล้วตอนนั้นก็ไปแสดงก่อน
พี่ซีเห็นชุดเขาก่อนปะคะ
เห็นเห็น
เห็นก่อนที่เขาจะขึ้นโชว์
ต้องเห็นนะต้องเปลี่ยน fitting ด้วยกัน
อ๋อ แล้วตอนเห็นทักเขาไปว่าอะไรอ่ะ
ตอนเห็นก็ตอนแรกอุ้ยจริงๆตอนแรกมัน มันมีความมีโป๊กว่านี้ไงฮะแต่โดนห้ามไว้
ใครใครห้ามอะค่ะ
พี่ออฟฮะ <laughs> ผมไม่ห้ามแล้วแต่เลยจริงๆรู้สึกว่า มันมันเป็นคอนเสิร์ตของเราทั้งสองคนอ่ะเราก็สามารถ create หรือว่าอยากจะเสนออะไรจากทางทีมได้ก็เป็นตัวเองเลยก็คุยกัน
ซึ่งแต่ว่าแฟนๆที่ดูเมื่อวานไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเทรนก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆทั้งที่โชว์รอบที่สองยังไม่เริ่ม
ใช่ใช่เมื่อกี้ดูเมื่อกี้ดูอยู่ยังคือเอ๊ะยังอยู่ในเทรนอยู่อันดับหนึ่ง
เออ
อืม
อืมรู้สึกยังไงอะ
เมื่อวานไป เมื่อวานแบบหลังจากที่คอนเสิร์ตจบครับก็แบบ จริงๆเอ่อกว่าจะได้กลับไปก็จริงๆดึกแล้วใช่ไหมครับแต่ก็กลับไปก็ยังไม่อยากนอนก็นั่งไล่อ่านทวิตกว่าจะได้นอนโอ้โหนอนกี่โมง
เออ นั่งไล่ดู แล้วเฮียก็บอกว่าหนูนอนได้แล้วพรุ่งนี้โชว์อยู่
<laughs> นั่งไล่อ่านเหมือนวันนี้ไม่มีงานแล้วครับ วันนี้จะไม่วันนี้จะไม่จัดแล้ว
<laughs> อยากอยากดูอยากดู feedback อยากดู feedback
แต่แบบ
ที่สองไงคะ
Feedback ดีมากๆเลยครับ
อืม
แล้วเห็นบางคนก็บอกว่าอะไรนะหลบ spoil สุดๆเลย
เออ
ก็รู้สึกว่าโอ้ก็ยังมีคนที่อยากจะมาได้เห็นโชว์ของเราเป็นครั้งแรกในวันนี้เหมือนกันครับ
อืมอืม ซึ่งเราบอกได้เลยว่าวันเมื่อคนที่ดูเมื่อวานวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหม
นี่อืม
ใช่เรามีโชว์ที่แตกต่างแล้วเราก็
ใช่ครับ
มี guest ด้วย
เออ
โอเคไม่เหมือนเด
วันนี้ก็มี guest เหมือนกันครับ
ใช่
ิม
guest ไม่เหมือนเดิมให้ทายซิว่าใคร
เอาละ เออ
เดี๋ยวรู้เลยครับ
เดี๋ยวรู้เลย
อีกแป๊บเดียว
มีอะไรอยากขอบคุณแบบแฟนๆในส่วน
อุ๊ย
part ที่แบบโหช่วยกันกดบัตรไหมเพราะว่าโซเอาตั้งแต่ พอมีบัตรวางขายก็โซเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอยากบอกพวกเขาทั้งสองวันไหม
จริงๆก็อยากจะขอบคุณแหละครับทุกๆคนเลยจริงๆเอ่อทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fan ด้วยครับเพราะว่าเมื่อวานมี
ครับ
inter fan มาหาบินมาหาเยอะมากๆเลย
<coughs>
คนที่อาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับ เราก็ได้ได้พบได้เจอกันเมื่อวานเยอะมากๆเลยครับ ก็อยากจะขอบคุณที่รอรอคอยเอ่อวันที่คอนเสิร์ตของผมกับเฮียได้จัดขึ้นครับ แล้วก็มาแบบมาสนุกด้วยกันทุกคนก็แบบเรียกว่ายังไงดี มาเต้นมาร้องมาแบบส่งเสียงกรี๊ดกราดด้วยกัน แล้วก็ใน live stream ด้วยครับถึงบางคนอาจจะไม่สะดวกมาแต่ว่าเขาก็อยากจะร่วม
อืม
moment ไปกับเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบอยากดู
ใช่ตอนนี้ก็ live stream ยังมีขายอยู่นะครับผมสามารถอุดหนุนได้นะครับผมฝากพี่ๆสื่อช่วยลง
ซึ่ง ซึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าคือ guest สองวันก็ไม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือนกัน
การเลือก guest คือยังไงสองวัน
อืม
อืม
เอาแค่เลือกแค่เลือกไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นใครก็ได้อ่ะอ่ะ
อุ้ย จะ spoil แน่เลยอะถ้าในวันนี้เอ้ยมันก็
ใครใครเอาแล้วเอาแล้ว
spoil ดี
เอาล่ะ
พี่ซี
เอาเมื่อวานเอาเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมาโฟอีฟครับน้องๆ
อ่ะน้องน้องน้องโฟอีฟก่อนอ่ะ
เมื่อวาน
โฟอีฟ
เอออ่ะเมื่อวานเมื่อวานทำไมเป็นโฟอีฟคะ
ครับ เพราะว่าอย่างเอ่อที่เป็น โฟร์อีฟ เพราะว่าผมชอบ โฟร์อีฟ อยู่แล้ว จริงๆผมทั้งผมทั้งเฮียเลยชอบครับ
เออเออ
ชอบเพลงของ โฟร์อีฟ มากๆ แล้วก็ชอบแบบ รู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลที่คนรู้จักทั้งประเทศเลยครับ
คือการทำงาน
และเขาเก่งเขาเก่งมากๆด้วย ซึ่งผมก็เคย cover เพลงของ โฟร์อีฟ ไปตั้งแต่ช่วงที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆด้วย แล้วที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยร่วมงานกันด้วยครับ ก็เลยแบบลองไปเชิญไปชวนดูว่าแบบอ่าถ้าเกิดเขาว่างสะดวกก็อยากจะให้มาเป็น
อ่าอ่า
guest หน่อยครับ
ดีนะที่แบบว่าเคยออกรายการด้วยกันเนาะหนูเนาะ
อืม อ่า
อืมอืม
เออก็เลยแบบชวนง่าย
อ่ะส่วนส่วนของวันนี้อะค่ะไม่ต้องบอกว่าใครแต่แค่แบบว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นคนนี้อยากร่วมงานเพราะอะไรคะอยากร่วมให้เขามาขึ้นบนคอน
คำเดียวเลยเนาะหนูเนาะเหมือนกันชอบ
เออ
ชอบครับ
ชอบ
ชอบอยู่แล้ว
เนี่ยแค่นี้ก็ spoil แล้วนะหนูเอาจริง
คือคือคือคนที่เป็น guest วันนี้คือมาจากความชอบของเราทั้งสองคน
ใช
ใช่
เคยร่
่
ครับ
วมงานไหมคะ
ผมไม่เลย
อุ้ย
เซอร์ไพรส์เหรอ
แล้วผมดีใจมาก
ยัง
เออ
อืม
เอาแหละ
กับนุนิวล่ะเคย
ยังไม่
ผมสมัยเด็กๆอะ
ร่วมงาน อุ้ย
สมัยเด็กๆชอบเขามาก
อุ้ย เด็กเด็กเด็กใครอ่ะ
แสดงว่าเป็นตำนานเหรอ
เอ้ยพูดได้นะตำนานตำนาน
อ่า อ่ะคือเขาเป็นตำนานท่านหนึ่งที่เรา
เอาผมเป็นตำนาน
เอ้ย
อุ้ย ไม่เอาแล้วดีกว่า
หนูไม่พูดเลยดีกว่าเดี๋ยว <laughs> จะหลุดไปเยอะกว่านี้
ก็คือแบบว่าแบบ
ชอบครับชอบ
กินแน่นอนแฟนๆ
กรีดแน่นอนครับ
แน่นอนผมรับประกัน
เออเพราะว่าได้ข่าวว่าคือเกณฑ์คุณแค่แค่คุณเชิญเกณฑ์นี้มาคุณก็กรีดแล้วเหรอ เขามาได้อ่ะ
เฮ้ย
กรีดเหมือนกันครับ
<laughs> กรีดเหมือนกัน
ผมเนี่ยกรีดว่าเขามาเขามาด้วย
เออ อ่ะขอถามขอถามย้อนกลับไปตอนที่ไปงานภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ
ครับผม
เล่า moment นั้นเดินพรมแดงที่เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่คิดไม่ฝัน
โอ้ ที่เวนิสใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ไปงาน film fest ครับผมได้มีโอกาสเดินพรมแดงตอนนั้นไปของภาพยนตร์ดับแสงด้วยครับผมแล้วก็มีทีมงานที่แบบว่าเรา
อืม
co กันเราได้มีโอกาสได้ไปเดินครับผม
อืมความรู้สึกมันเป็นยังไงนุนิวโห
ขาสั้นเลยครับ
คือแบบ เขาเป็น งานภาพยนตร์ระดับโลกนะคะ
มันเป็นงานที่ใหญ่ใหญ่ซะจนเราผมไม่คิดว่า จะมีโอกาสได้ไป
อืมอืม
ด้วยครับแล้วแบบ ไป ช่วงในช่วงเวลาที่เร็วขนาดนี้ทั้งที่เพิ่งจะเข้าวงการมาได้ไม่นานไงครับรู้สึกว่ามันเป็นความ โชคดีมากๆด้วยของผมครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วแบบมันเป็น มันเป็น moment แต่เรายังรู้สึกดีที่แบบมีเฮียไปด้วยครับเพราะถ้าสมมติไปคนเดียวอย่างเงี้ย
อ่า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 
น่าจะไม่รอดครับ
ก่อนเดินอ่ะคืนก่อนเดินอ่ะ
รอด คืนก่อนเดิน
คุยกันยังไงอ่ะคุยแบบโหเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยต้องแบบ ต้องไปร่วมงานแล้วนะต้องเดินแล้วนะได้แบบเจอกับนักแสดงระดับโลก
ตอนตอนแรก ตอนก่อนจะเดินคืนยังไม่ตื่นเต้นฮะแต่พอแต่งหน้าทำผมแล้วแบบเฮ้ยหนูยังไงดีว่ามันจะ
อืมอืม
เอาละ
เป็นยังไงเอาละ
ทำยังไงดีนะ
เดินลงโรงแรมมายังไงแล้วเป็นยังไงจะคุยกับใครรู้เรื่องไหมแล้วเขาจะไปยังไง อะไรยังไงอะไรเงี้ยเออ
อืมเป็น feel ตื่นเต้นทั้งคู่เลยครับแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงดีแต่ว่า
แต่
แล้วก็เอ่อสุดท้ายก็ เหมือน ผมมาตื่นเต้นใช่ไหมแต่ว่าเห็นแบบแฟนๆ inter fan ที่นู่นน่ะเขาก็มายืนกันอยู่ข้างๆด้วยมาเป็นแบบ มาเป็นส่งเสียงเชียร์ให้อย่างเงี้ยเราก็อุ่นใจขึ้น เหมือนเรามี มีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนครับ
อืมแล้วพี่ซีเองก็เพิ่งบินกลับมาด้วย
ครับผมใช่ไปงาน fashion week มาฮะก็เป็นสายหนึ่งที่เราใฝ่ฝันที่อยากจะไปก็ได้มีโอกาสได้ไปกับทางดอเช่ครับผมก็รู้สึกสนุกและ enjoy มาก
อืม ซึ่งก็มีมีเพื่อนไปมีมี
มีโบครับมีโบ
โอ บรรยากาศเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่
โอ้โห บรรยากาศเป็นไงรู้สึกว่าเราได้เข้าถึงในจุดแหล่งกำเนิดของแฟชั่นจริงๆเราได้เจอแบบว่าหลายดาราศิลปินหลายคนมากๆครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง follow แล้วรู้สึก เฮ้ย ได้นั่งดูแฟชั่นโชว์แบบจริงๆความรู้สึกแบบเป็นแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่เราไม่เหงามีโบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบ chill เพราะโบก็แบบว่าสายโมเดลอยู่แล้ว inner แบบ attitude แรงมาก
อะไรนะ
เห็นว่าเราก็ติด top five
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อวาน อันนี้ผมก็แบบชอบจริงเหรอพี่
อ่า
ก็รู้สึกดีใจมากก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะติด top five ด้วยครับผมก็ ถ้ามีโอกาสก็ปีหน้าก็อยากไปอีก
ชวนไหมคะ
หนูอยากไปไหม
เออชวนข้างๆ
หนูชอบแฟชั่นไหม
อันนี้ต้องแล้วแต่โอกาสครับว่าจะจะได้โอกาสนั้นหรือเปล่า
โอ้ยจะเขาก็สายแฟชั่นจะตายเออ
ใช่เดี๋ยวโชว์ไง
หืม
ซีทรู
แต่ชุดเฮียสวยทุกชุดเลยนะครับ
เออเดี๋ยวนะเราเราคือส่องเขาแล้วเหรอคะ
ที่ไปที่โน่น ส่องครับส่องทวิตอยู่
เออ
นะสนุกฮะสนุก
เปลี่ยน เปลี่ยนโอ้โหไม่รู้ว่าหนึ่งเปลี่ยนกี่ชุดครับแต่ว่าชุดปังทุกชุดเลย
เขามีมี ส่งมาให้ดูไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องใส่ชุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็น
<laughs>
เพราะชุดชุดเขาก็ไม่ธรรมดานะคะเออชุดเขาไม่ดูเออ
ไม่ธรรมดาครับ
เอ้ย
ชุดเขาก็ไม่ธรรมดา
ก็เอ่ม <laughs>
แต่ตอนที่เห็นชุดเขาครั้งแรกอะรู้สึกไง
ชุดไหนมีหลายชุดนะจริง
ถ้าชุด
อุ้ยพี่พี่ว่านุนิวต้องคิดชุดเดียวกับพี่แหละ
ชุดนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อชุดวันงานฮะ อ๋อชุดซีทรูอ่ะอ๋อลูกไม้
ชอบครับ
เออ
สวยสวยมากๆเลยมันแบบ
เออไม่ค่อยได้ใส่ไง
ดูใส่แล้วเฮียใส่แล้วเหมือน ยิ่งชุดก็ดูดีอยู่แล้วแล้วเฮียก็ดูดีด้วยแล้วมันทำให้แบบมันอยู่ด้วยกันแล้ว
เออ
เออ
เอาล่ะ
ฉีด
พูดดีมาก
เอาล่ะ
แต่ดี <laughs> เฮียหล่อมากวันนั้นออร่าเหมือนแบบ
เออ
เหมือนมีไฟแบบส่องออกมาจากข้างหลังเลยมันแบบ
เออ
พระพุทธเจ้าเหรอ
ไม่ใช่
นี่นี่ spoil ยิ่งกว่าแฟนคลับอีกนะ คือแบบฉีดยาว่าคือแบบว่าพอตอนที่เราเห็นเรารู้สึกว่าโหแบบเขาใช่ไหม
<laughs>
ใช่ครับภูมิใจภูมิใจภูมิใจมากๆเลยดีใจแทนเฮียด้วยมาก
อืมให้กำลังใจเขาไหมคะเพราะว่าเป็นงาน งานใหญ่เขาแล้วเขาต้องไปคนเดียวเขาไม่มีเราไปด้วยแล้วนะ
ๆก็คิดอยู่ว่าเฮียจะคิดถึงหนูไหมน
อืม
เอ
ะ
อ่าแล้วเฮียคิดถึงไหมคะ
อ
เอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
อะ
ช็อตเลย
เอ้า
คิดคิดถึงคอนเสิร์ตมากว่าจะเป็นยังไงตอนตอนนั้นแบบกังวลมากคิดถึงคอนเสิร์ตว่าจะเป็นยังไงก็เออหนูตั้งใจซ้อมนะเดี๋ยวเฮียกลับไปซ้อมอะไรเงี้ย
อ่า
เห็นเห็นเห็นหลังจากนี้ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษด้วยใช่ไหมคะโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อหลังจากนี้ครับก็
ข้าม
ฟ้า
ข้ามฟ้าไปเลย
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีข้ามฟ้าเคียงเธอครับซีรีส์ใช่
เออ
Survivor ด้วยครับผม
แต่อืมแล้วก็จะมีเพลงด้วยครับ
ตอนนี้ไปถึงไหน ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหน
โปรเจกต์
โปรเจกต์
เรื่องหมายถึงว่าเรื่อง
ข้ามฟ้า
อยู่ในเออ
เรื่องข้ามฟ้าก็มีมีคุยครับคุยกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ที่ไวที่สุดเป็น Survivor ครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงของทอมมี่แล้วของผม เร็วๆนี้ครับ
ใช่ช่วงนี้เออช่วงนี้เหมือนมีหลายอย่างให้โฟกัสเหมือนกันครับ
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าถ้าอยากจะทำบางอย่างให้ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับก็ต้องค่อยๆดำเนินการไปเรื่อยๆครับ
ใช่ ค่อยๆค่อยๆ ถ้าแบบว่าเรามีเวลามันก็จะออกมาดี
พอจบจบคอนเสิร์ตแล้วก็คือพรุ่งนี้ได้พักไหม เพราะว่า
พรุ่งนี้
คอนเสิร์ตคุณสองวันนี้หนักมากเหมือนกันนะ
เออก็เป็นเป็นครั้งแรกของเราสองคนเหมือนกันเนาะหนูเนาะ
ที่จัดสองวันครับ
สองวัน
คุณเฮีย
แต่มันแบบมันสนุกนะมันเหมือน ได้มันเต็มอิ่มจริงๆครับเพราะบางทีวันหนึ่งมันไม่เต็ม
หรือวันนี้ หรือวันนี้หนูจะจัดเดี่ยวอะเราเฮียไปนั่งดู
หึ คอนเสิร์ตคู่จะเดี่ยวได้ไง
อ่ะเอาไม่ไม่ตีกันตรงนี้ค่ะ
ดีกันอยู่นะเออ
<laughs>
อ่ะ
พี่จอยเชิญค่ะ
ตอนนี้เราถือว่าแบบว่าเป็นแบบว่าคู่บุญกันได้เลยไหมเพราะว่าแบบโหจับมือกันมาแบบตลอดอย่างเงี้ย
คู่บุญ คู่บุญเรียกได้ไหมหนูคู่บุญ
คู่บุญเหรอ
เข้าใจความหมายไหมลูก
คู่บุญ
คู่บุญ เออเข้าใจความหมายไหมว่าคู่บุญคืออะไร คือแบบเหมือนเราจับมือ
เป็น
คู่บุญแบบว่าช่วยเหลือกัน support กันใช่ไหมฮะ
กันมา อ่า
อยู่ด้วยกันแล้วก็จะยิ่ง
เจริญ
เจริญเจริญขึ้นไปใช่ไหม
เจริญ เจริญพร
ถ้าเจริญขึ้นไปก็คู่บุญแหละครับ
ครับ
เออเจริญเจริญอยู่แบบนี้
เจริญอยู่
น้องนิวลองพูดคำว่าเจริญเจริญลูก
เจริญเจริญไง
เจริญเจริญนะหนู
มันหนูมันพูดไม่ได้หนูเด็กกว่าใช่ไหมหรือเปล่า
พูดได้ก็น่ารักน่ารักเจริญเจริญ
เออ
อ่าเรารู้สึกแบบนั้นไหมอ่ะที่คนมองเราเยอะแบบว่าคู่เราแบบคอยแบบส่งเสริมการอยู่คู่กันแล้ว
รู้สึกครับยังยังไงก็อย่างที่เคยบอกหนูไปไงก็
รู้สึกแบบนั้นครับ
มีเรื่องอะไรก็คอย support ตลอดครับผม อืม
อืมใช่มันเหมือนถ้าถ้าผม อยู่เอ่อไม่ได้มีเฮียวันแต่แรกวันนี้ก็คงไม่มีคอนเสิร์ตนี้ครับ มันอะไรประมาณนั้นแหละว่า
เดี๋ยวหนูก็มีคอนเสิร์ตเดียว
กันไปสองแล้ว
ก็เดี๋ยวในอนาคตมีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เป็นคอนเสิร์ตคู่ไงหนูหมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าหนูไม่มีเฮียอย่างเงี้ยก็ไม่มีวันนี้
อ่าอ่า เออใช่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  ต้องเป็นเฮียอะไรคอนเสิร์ตคู่อ่ะ
อ้าวให้หนูพูดกับใครอะ
เออจริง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  ครับ
อ่ะอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะว่า ถึงวันนี้ถึงบัตร เออถึงกันโซเอาแล้วสามารถดูได้
ครับ ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ทาง live streaming ก็สามารถดูได้อยู่นะครับผม The Concert นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ใน ไอ จี Story ของเราแล้วแล้วก็ทาง Twitter นะครับผมก็รับรองว่า มีโชว์ที่แตกต่างแน่นอนวันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าเสื้อผ้าอีกนิดนึงแล้วก็
อืม
guest แน่นอนนะครับเป็น guest ที่เราทั้งสองคนชอบมากๆครับผม
ใช่ครับยังอยากให้มาดูอยู่นะครับแล้วก็บัตรสตรีมมิ่งเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตจะจบไปแล้วครับทุกคนยังสามารถมาแบบ มาย้อนหลังดู moment ต่างๆได้ด้วยแล้วก็อยากจะ ฝากช่วยให้เล่นเทรน Twitter ด้วยครับ
ใช่แล้วก็มีของมี ดี เอ็ม ดี Shop ด้วยนะครับสามารถช้อปปิ้งได้นะครับผมมีบงด้วยนะครับผมเก็บเป็นที่ระลึกเนาะหนูเนาะ
คุณยังไม่ได้ไปดูช็อปคุณไงว่าแถวมันยาวแค่ไหนคุณถึง
อ๋อขอหมดยังฮะ
อุ๊ย
ฝากซื้อด้วยนะครับซูเปอร์ซันนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสิร์ตหน่อย